ทำไมเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนก้านไม้กอล์ฟกันด้วยนะครับ เรารู้หรือยังว่าสเปคไม้กอล์ฟเดิมเราเป็นยังไงจำเป็นไหมที่จะต้องเป็นรุ่นใหม่ หรือรุ่นที่มีราคาแพง นะครับ การทำ fitting ไม้กอล์ฟเราต้องรู้สเปคไม้กอล์ฟเดิม นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการปรับแต่งสเปคไม้กอล์ฟเดิม หรือปรับแต่งในรุ่นก่อนๆนะครับ Tomiya Club Fitting ให้บริการเกี่ยวกับเรื่อง fitting ไม้กอล์ฟให้ความรู้เปิดคอร์สอบรมเกี่ยวกับเรื่องวิชาชีพทางไม้กอล์ฟคุณจะได้รู้จักสเปคไม้กอล์ฟไม่ไปเสียเวลา หรือเสีย เงินเสียทองในการซื้อไม้กอล์ฟไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์กอล์ฟก็คืออุปกรณ์กีฬานั่นเองที่ผมเคยฝากไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การทำ fitting อุปกรณ์เดิมๆนะครับ ผมเคยปรับแต่งอุปกรณ์เดิมๆไป ให้กับนักกอล์ฟหลายๆคนแล้ว ซึ่งไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่เลย เพราะว่าอุปกรณ์เดิมๆเนี่ยเวลาเราซื้อมามันจะเป็นสเปค เป็น mass product ใช่ไหมครับ หรือเราเรียกว่า โอ อี เอ็ม spec นั่นเอง หรือสเปคโรงงาน หรือ stock shaft อะไรก็แล้วแต่ นะครับ พวกนี้เขาจะผลิตทีละมากๆ ความยาวเหมือนกันเลย เฟกเหมือนกัน S ก็ S เหมือนกัน R ก็ R เหมือนกัน S ของบริษัทหนึ่งอาจจะไม่เท่ากับ R ของอีกบริษัทหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรานำสเปคไม้กอล์ฟเดิมของเรามาตรวจสอบก่อน ว่าเรามีจุดอ่อนหรือข้อบกพร่องตรงไหน มันหนักไปไหมสั้นไปไหม ยาวไปอ่อนไปแข็งไปขนาด grip เล็ก ขนาด grip ใหญ่ อย่างไร ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่เลยครับ แล้วไม่จำเป็นต้องไปซื้อ ใบเหล็กหรือหัวไม้รุ่นใหม่ๆเลย ถ้าใบเหล็กเดิมคุณมาดูแล้ววิเคราะห์ น่าจะปรับแต่ง ได้ที่เหมาะสมกับวงสวิงของคุณ เพราะอย่าลืมนะครับ ผมจะพูดเรื่อยๆว่าอุปกรณ์มีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับ และคุณต้องมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกต้องถึงจะไปค้นหา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ที่เป็นเรื่องของทักษะของวงสวิงนั่นเอง ถ้าคุณมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถูกต้องแล้ว คุณจะไปค้นหา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างไรนะครับ มันจะเสียเวลามาก ถ้าคุณไม่มีทักษะกีฬา ที่พิเศษหรือพรสวรรค์ให้พอ เพราะฉะนั้นนำไม้กอล์ฟเดิมคุณมานะครับ ส่วนใหญ่บางคน ตัวไม่สูงมาก ไม้กอล์ฟนี่จะยาวเกินไป มันก็ไม่เหมาะสมนะครับ คุณก็จะไปปรับ ตัวคุณเองหรือปรับวงสวิง ปรับการเล็ง ปรับ grip size ปรับการปิดหน้าไม้ ให้เข้ากับไม้กอล์ฟที่คุณซื้อสำเร็จมาจากโรงงานนั่นเอง นะครับ แล้วมันจะเป็นวงสวิงที่ไม่มาตรฐาน มันจะ ขึ้นขึ้นลงลง แล้วมันจะยากในต่อการฝึกซ้อม นะครับ เพราะฉะนั้นนำไม้กอล์ฟเดิมคุณมาคิดมาวิเคราะห์กันก่อนนะครับ grip ใหญ่ไปไหมเล็กไปไหมเปลี่ยน grip หรือยัง ก้านน้ำหนัก มันหนักเกินไปไหมแข็งอ่อนเกินไปไหมสั้นยาวเกินไปไหมไอ้พวกนี้ปรับได้นะครับนะครับปรับแต่งได้คุณจะได้ ไม้ใหม่เลยนั่นเอง นะครับถ้ามาปรับแต่งแล้วแทนที่จะไปเสีย การเปลี่ยนก้านหลักหมื่นคุณอาจจะมาเสียแค่หลักร้อยไปปลายหลักพันเท่านั้นเอง นะครับ
Yes!
เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าไม้กอล์ฟหรือก้านไม้กอล์ฟรุ่นใหม่ รุ่นที่เขา เอ่อบอกว่าตีไกลเท่านั้นนะครับเพราะเกมกอล์ฟไม่ใช่มีการตีไกลเพียงอย่างเดียวนะครับอย่าลืม ถ้าคุณตีไกลคุณตีอยู่กับที่ตีที่เดิมแปดลูกไปแข่งตีไกลได้ หลายๆคนพูดว่า หมูสนามจริงสิงสนามซ้อมเพราะซ้อมอยู่กับที่ตีอยู่กับที่กับผมเรื่อยๆนะครับขั้นตอนการทำ fitting มันมีมากกว่านั้นนะครับขอฝากไว้ว่าถ้าใครอยากจะทำ fitting ไม้กอล์ฟให้นำสเปคไม้กอล์ฟเดิมคุณมาวิเคราะห์กับผมก่อน ผมจะตอบโจทย์คุณได้ว่าทำไมถึง คุณใช้ไม้เดิมได้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแค่ปรับแต่ง นะครับแค่ปรับแต่งก่อนเปลี่ยน ไม้กอล์ฟนั่นเอง วันนี้ฝากไปเท่านี้นะครับโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝาก ให้กับเพื่อนๆนักกอล์ฟคนอื่นได้ทราบข้อมูลเหล่านี้ด้วยนะครับผมยังมีเพจมี Facebook ต่างๆ YouTube Instagram ให้ติดตามกันนะครับในคลิปก่อนๆขอบคุณครับ